สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 นะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกๆคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ จดไปเลยนะครับ1กับ2นะครับเด่น1กับ2นะ1กับ2นะครับ จดไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อน ทำหลายๆคลิปพร้อมๆกันมันเลยงงเลยสับสน แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อความรวดเร็วขณะนี้ก็ยังลงไม่ทันเลย ขณะทำหลายๆคลิป โอเค จุดทันนะครับจุดทันนะ โอเคนะครับจุดทันนะโอ้มันจะจามขอโทษที <coughs> ขออภัยด้วย <coughs> ไม่รู้ใครทำอะไรฉุนเข้ามาเลย ฉุนกึกเลย